Top form กันจริงๆเลยนะคะวงการผ้าเหลือง มีสติกันบ้างเมื่อไหร่จะมีสติ วิ่งหาแต่ลาภยศกัน ขนาดอีสีกาคนหนึ่งยังไม่รู้ทันมันแล้วจะเอาอะไรมาสอนชาวบ้าน สึกออกมาก็เป็นตาแก่คนหนึ่งค่ะเป็นสมีเป็นตาแก่ เนี่ยอีพวกเอาพระมาเป็นผัวเนี่ย อีพวกนี้ก็เหลือทนนะมึงไปเป็นเปรตแน่นอนพร้อมกับพระที่มึงมีอะไรด้วยนะไปทั้งคู่ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูนรก นะคะ เป็นไงคะ top form กันจริงๆเลยนะคะวงการผ้าเหลือง ตั้งแต่ทิดแย้มมาแล้วเนี่ย